ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจคลิกกันเข้ามาชมการแอบส่องวัตถุมงคล คลิปนี้นะ <coughs> ก็เป็นวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพัฒน์อีกเช่นกันนะครับนี่หลวงพ่อพัฒน์มหาปราบหมื่นยันมหาปราบหมื่นยันเป็นการเปิดจองที่ ก็ยาวนานอีกเหมือนกันนะ ก็เปิดจองตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะปลุกเสกประมาณ 15-16 กุมภาพันธ์ 2564 นะ ของก็ได้วันเนี้ยวันที่ 6 มีนาคม นะ 2564 เช่นกันนะ ก็ นี่ ซองซีลที่พลาสติกซีลก็มีสกรีนโลโก้นะ นี่ก็คือด้านนอกนะด้านนอกเหมือนกันอย่างนี้นะ นี่ ด้านในก็เขียนมหาปราบหมื่นยันเนี่ยมีรูปนะหลวงพ่อพัฒน์นะหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะจังหวัดนครสวรรค์ 2563 เดี๋ยวเราก็ทำการแอบส่องเช่นเคยนะ นี่ กล่องลักษณะอย่างนี้นะนี่ มีสกรีนวิบวับอย่างนี้นะ ปั๊บนะ ขั้นแรกเรามาแกะพลาสติกก่อนนะแกะหมดทุกองค์อ่ะมีมาแค่10 เหรียญนะจองมาแค่นี้ ตอนนั้นทุนน้อย ไม่แบ่งใครด้วยนะตอนนั้นจองมาเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ ตอนเปิดจองนี่แรงนะ คือยอดเต็มอ่ะ ตอนนั้นอ่ะยอดเต็มหายอดจองได้ยากนะ มีการ เพราะว่าผู้สร้างดีก็เรียกว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการการจัดสร้างวัตถุมงคลอยู่แล้วนะ คนก็เชื่อฝีมือนะเชื่อฝีมือในการจัดสร้างเรียกว่าเป็นมืออาชีพในการสร้างนะผม ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะเดี๋ยวว่าก้าวล่วงนะ ก็ทำให้กระแสของเหรียญมีความเรียกว่าอะไรตอนนั้นนะมีความต้องการโหยหา ยกลังกันไปเพื่อที่จะเอาไว้ไลฟ์สดนะ ก็ ไปควานมาได้ควานหามาได้นะยอดจองนะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่แบ่งปันมานะจริงๆเขาก็จะให้เยอะกว่านี้ <laughs> ให้เราเกรงใจ เพราะว่าตอนนั้นมีหลายรุ่นเนี่ยเปิดจองหลายรุ่นเอารุ่น10 องค์อันนี้10 องค์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะ ไปลงเยอะๆนี่มันก็นะเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ นะ เหนื่อยถ้าลงเยอะๆอะไรเงี้ยนะเราทุนมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะนี่ นะก็แกะหมดเลย10กล่องนะ10กล่อง ให้ดูว่าเราแกะกันสดๆนะแกะกันสดๆอ่ะ สดๆฉีกกันแบบว่า ไม่ต้องยั้ง จนกว่าจะหมด10กล่องแล้วก็มาลุ้นทีละเหรียญเลยแล้วกันนะ อ๋อ ถ้าเป็นในสายหลวงพ่อวันก็จะรู้จักกันดีนะผู้จัดสร้างท่านนี้นะ แน่สวยไหมเนี่ยหน้ากล่องก็สวยดีนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ย วัตถุมงคลเนี่ยนะทำ แพ็กเกจจิ้งยอดเยี่ยมมากนะ สวยงามนะมหาปราบหมื่นยัน ดูหน้ากล่องก่อนนะ ลายเส้นชัดเจนนะ อ่ะ เริ่มลุ้นเลยแล้วกัน เราเปิดข้างก่อนแล้วกัน นี่น่าจะเป็นทองแดงนะ ทองแดงเฮ้ยมีลงยาด้วย ทองแดงลงยานะเหรียญค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่นะ ใหญ่กว่ามหาเศรษฐีหมื่นล้าน นะเหรียญใหญ่กว่า ผมก็ไม่ได้เอามาเทียบให้ดูนะ ใหญ่กว่า หลายอยู่นะ ประมาณ2ประมาณเซนกว่าๆนะความ ยิ่งใหญ่อลังการ นี่ มหาปราบ หมื่นยันนะ มหาปราบหมื่นยัน หมายเลขอะไรโอ้ น่าจะเป็นทองแดงลมดำนะก็มี อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นทองแดงลมดำนะด้านหลังนี่องค์ เรียกว่าสายหนุมานนะมาจากวัตถุมงคลของหลวงพ่อวันเนี่ย ก็ต้อง ตกทอดมาถึง หลวงพ่อพัดนะ ว่าผู้สร้างนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อวันมาก่อนนะ ก็สร้างอยู่หลายรุ่นนะหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะหลวงพ่อวันนี่ก็มาสร้าง หลวงพ่อพัดเนี่ยก็มีสืบตำนานกันมาเนี่ย ตอนนี้หลวงพ่อวันท่านก็อาพาธนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ ภาวนาให้กำลังใจนะ ผมก็ อยากให้หลวงพ่อ แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงไวๆนะเป็นที่พึ่งของศิษยานุศิษย์นะและโดยเฉพาะ <coughs> วัตถุมงคลของท่านนี้ก็มีหลายรุ่น บางรุ่นเนี่ยที่กำลัง จะออกมาก็รอหลวงพ่อ หายดีแล้วก็มา อธิษฐานให้นะแต่ว่าคงนานนะไม่รู้เมื่อไหร่นะ โอ้วันนี้ลงยาหน้าหลังเลย 12.15 ลงยาหน้าหลังมีหน้ากากด้วยหรือเปล่านะ หน้ากากด้วยหรือเปล่านะ หัวหนุมานอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ อย่างนี้นะนี่หนุมานนะลงยาม่วงโอ้สวยงามมากไหมเห็นลายเส้นไหม อันนี้แบบว่าสดๆเลยยังไม่ได้แกะแอบส่อง มาก่อนหน้านี้อ๋อเขามีหมายเลขนี่ หมายเลขเป็นเลเซอร์อยู่ด้านบนนะอันนี้มีไหม อ๋อมีหมายเลขเหมือนกันนะ มีหมายเลขอยู่ในเหรียญนะ ของโค้ดอะไรนี่ เดี๋ยวคงต้องระเบิดซีนดูสักเหรียญหนึ่งนะนี่ ลงจีวรเนี่ยสีกรักนะ อันนี้ลงยา หลังเลยนะลงยาหลัง หน้า อ๋อเขาน่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาททองทิพย์อะไรประมาณนี้แหละนะ นี่ ลงยาฝีมือ นี่ ยอดเยี่ยมมากนะยอดเยี่ยมมาก อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะว่าลงคาถาอะไรไว้บ้างนะ กำลังดูกำลังสะกดอยู่ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชานะ ก็น่าจะเป็นอิติปิโสนะ โอ้เยอะนะ นี่ลองไปสะกดกันดูเอาเองแล้วกันนะข้างล่างมีเขียนไว้ว่า หลวงพ่อพัดนะ นี่หลวงพ่อพัดปุญญกาโม หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะ อักขระเลขยันต์นะนี่ นะ เป็นเหรียญที่สวยงามอีก เหรียญหนึ่ง ผ่านไปแล้ว2เหรียญ2เหรียญ อันนี้เป็นการแอบส่องแบบแข่งกับแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่ อันนี้เสียบชาร์จไปด้วยนะ ฟับเนี่ยเป็นเหรียญน่าจะเป็น โอ้ออกแบบ ทองแดงทองแดงลงยาส้มนะ ลงยาส้ม นะ โอ้เหรียญใหญ่มาก131นะ นี่ ทองแดงลงยาส้ม โอ้โหเป็นไง นะ ประทับใจเลยนะ ประทับใจเลยนะ อ๋อจริงๆแล้วอันนี้เขาจะเป็นแบบลมดำนะเป็นนวะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใบรายการผมก็ไม่ได้เอามานะ โอ้ไม่น่าจะใช่นวะเป็นลมดำอะนะลมดำนะสีก็เลยจีวรก็เลยออกดำๆหน่อยนะ อันนี้เป็น ทองแดงนะทองแดงทองแดง ดูหน่อยแล้วกันว่ามีนอกเหนือจากหมายเลขตรงนั้นมีเลเซอร์แล้วจะมีตรงอื่นอีกไหม มีล้นนิดหน่อยนะล้นนะสีล้นบ้างนิดหน่อยบางจุดเนี่ยล้นขึ้นมาตรงขอบๆเลยนะ ล้น นี่เลยโอ้โห นะ ล้นบ้างนิดหน่อย เอ๊ะ นี่ ใบหน้าหลวงพ่อประมาณนี้นะ นี่99 99โอเคอยู่อะเหรียญที่3ผ่านไป เหรียญที่3มาดูเหรียญที่4แล้ว เหรียญที่4ทองแดง นะ ทองแดงลมดำ โอ้72นะทองแดงลมดำ495นะ495มียิงเลเซอร์ขอบเขิบอะไรไหม นี่ ยาเหลือง ไม่ค่อยได้เห็นนะ ยาเหลืองลมดำเนี่ย ก็สวยแปลกแหวกแนวอีกเช่นกันนะนี่ ถ้าใครชอบ สีสันอย่างนี้ก็นะ ก็โอเคนะ เหรียญคมนะเหรียญคม จัดว่าสวย จัดว่าสวย ต่อไปเป็นลงยาหลังด้วยนะน่าจะเป็นอัน ปาก้า อันปาก้าเนี่ย หนุมาน จัดเต็มนะหนุมานจัดเต็มนะอันนี้ลงยาจะ ท่วมหน่อยนะ รู้สึกว่าท่วมนะ แต่ความสวยงามก็ไม่เลือนหายไปนะนี่ หลวงพ่อพัดนะ นี่หลวงพ่อพัดเนี่ย309 ลุ้นต่อไป น่าจะเป็นทองแดงนะ ลงยาม่วงอีกเช่นกันนะทองแดงนี่ อันนี้คงไม่ได้ต้องส่องอะไรมากนะ นี่ เห็นไหมอักขระเลขยันต์นะ ต่างๆนานานะคมชัด นี่ โอเคนะงานโอเคนะ งานโอเคอยู่ นะ รายการที่ 12.67 นะ ก็เหลือประมาณ4เหรียญมั้งเนี่ย4อันนี้ก็เป็นลมดำเลยนะ84398ลงยาขาวนะทองแดงลมดำลงยาขาว โอเคนะ ลงยาขาวก็ดูดีนะ ดูดี ใช้ได้ใช้ได้นะ มีเส้นขนอะไรบ้างนิดหน่อยนะ มีนอกถุงวะเนี่ยอ๋อนอกถุงซีนนะ นอกถุงซีนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะโอ้สวยงามมากนะ โอ้เหรียญใหญ่เหรียญใหญ่ประทับใจเลยนะ เหรียญใหญ่เลย ต่อไปเป็นอะไรเนี่ยเป็นอันปาก้า อันปาก้า นะอันปาก้า นี่หมายเลข12ไม่ใช่หมายเลขลำดับที่23รายการที่12คือรายการลุ้น272นะ272ลงยาเหลือง ลงยาเหลืองอันปาก้าลงยาเหลือง ดูเลย ตัวอักขระยันก็เลยไม่เด่นนะไม่เด่นขึ้นมาเพราะว่าสีไม่ตัดกันนะ สีไม่ตัดกันแต่ว่าก็โอเคอะนะ อย่างน้อยก็เป็นลงยาด้วยนะเป็นลงยาอันนี้ได้ไม่ตัดปีกอะไม่ตัดปีกเป็นทองแดงไม่ตัดปีก เอ๊ะน่าเป็นเนื้อชนวนเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นชนวนนะ โอ้ตอก9รอบอีกต่างหากนะ นี่ ตอก9รอบเลยนะโอ้ไม่ตัดปีกอะอลังการงานสร้างเหลือเกินนะเหรียญนี้ โอ้ถ้าทางจะลังหนึ่งน่าจะมีไม่กี่องค์นะไม่ตัดปีก9รอบ เป็นเนื้อนวะหรือเนื้อชนวนเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อชนวนมากกว่านะ นอนหนูนวะดีนะสบายใจเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดาว่ามันเนื้ออะไรวะ นวะนอหนูนะ216นะ216รายการที่ เนี่ย19นะ โอ้อักขระยันต์เขาสวยดีนะเดี๋ยวมา ค่อยดูกันอีกที มีอะไรอีกนะเหรียญน่าจะเป็นเหรียญสุดท้ายละนะ เหรียญสุดท้ายในการแอบส่องในการลุ้นโอ้เป็นลงยาฟ้า ลงยาฟ้าเนื้อทองฝาบาท นะ นี่ หนุมานเป็นอย่างนี้นะ อักขระยันแน่นตึบนะตึบนะ แน่นเอียดนะแน่นเอียดนะ ลายการ เจียเก็บงานนะเจียเก็บ โอ้ตรงนี้น่าจดจำได้นะถ้า นี่ ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวดูเหรียญอื่นนะ ไม่มีอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี นี่ไม่มี เป็นหนึ่งในทีมงานสร้างเหรียญมหาปราบหลวงพ่อหวันที่ลือรั่นนะ อันนี้ แยกตัวมากันนะแยกทีมกันออกมา แยกทีมกันออกมาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผู้ที่เคยร่วมสร้าง เหรียญที่เป็นตำนานของหลวงพ่อหวันนะหลายๆรุ่นเนี่ย แสดงว่าบล็อกหลังนี่น่าจะมี2บล็อกหรือเปล่านะหรือไม่ก็เป็นการ เดาๆว่าน่าจะมี2บล็อกนะ บล็อกหลัง บล็อกหน้าไม่ทราบเหมือนกันนะ939 เหรียญสุดท้ายที่ได้เปิดลุ้นในวันนี้ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดที่ จัดว่าเป็นอักขระเลขยันต์ที่ประทับใจคมชัดลึกนะเหรียญใหญ่ เหรียญใหญ่ใช้ได้นะเหรียญใหญ่ใช้ได้เลยนะ เหรียญใหญ่ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มัน นี้ดีกว่าเหรียญที่แปลกแปลกกว่าเพื่อน เป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะ ทิ่มเลยนะ นี่ โอ้ย นี่ หนุมาน <coughs> นี่ หนุมานเป็นไง ประทับใจไหมมีลายเส้นอยู่ข้างนี้ด้วยนะ นี่ตรงเนี้ยลายเส้นเนี่ย เส้นแตกนะ นี่ มีโค้ดนอนหนูนะ นี่219นะ219นอกนั้นก็ ไม่มีโค้ดอะไรเพิ่มเติมนะ เหรียญอย่างนี้เนื้อประมาณนี้นะดูแล้วมันเบาตานะคือมันไม่สะท้อนแบบอันปากก้าเนื้อทองแดง เนื้อทองเหลือง ที่เป็นผิวไฟอะไรเงี้ยก็จะดูยากหน่อยเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยด้านๆเนี่ย ลดการสะท้อนแสงนี่ก็จะดูง่ายเลยนะดูสบายตาดีนะ คนอย่างเราเหมาะกับเนื้อล่างๆนะนี่ สวยงามนะเนื้อล่างๆนะ ขอบ เหรียญหนาประมาณ2มิลได้2มิล นี่ หูเหรียญครับประมาณนี้นี่ นะ สวยคม โอ้เป็นไงมั่ง นะดูดีดูดี โค้ดเลข9นะ เป็นเลเซอร์ยิงรอบนะ9รอบนะ9รอบอีกต่างหากนะ ก็เป็น อิสวาสุด้านข้างๆเนี่ยอิสวาสุเนี่ยข้างล่างเนี่ยชั้นเนี่ย ดูหน่อยแล้วกัน เป็นอย่างไร ดูใบหน้าหลวงพ่อพัดนะ นี่ ดีไหม เม็ดตาเป็นเม็ดๆเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะ เส้นเกษานะ เส้นเกษาเป็นไง โอเคอยู่นะ เดี๋ยวนะ เห็นไงเป็น เรียกว่าอะไรรอยตีนกงตีนการอยเส้นหน้าผากเนี่ยเป็นไง นะ สังคติ มัดกี่ทบนี่ดูได้เลยนะเนี่ยมัดกี่ทบเนี่ย นิ้วมือหลวงพ่อเนี่ย นี่จะดูขนหน้าแข้งนะดูว่ามีขนหน้าแข้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ตาม หน้าแข้งของหลวงพ่อนะ ตัวหนังสือก็ คมดี นี่ โอเคอ่ะ ส่องกันมันเลยเนี่ย ส่องกันประทับใจเลยเนี่ยดู อักขระยันต์ต่างๆนะ คมกริบนะดูด้านหลังหน่อยแล้วกันดูองค์พญาไม่ใช่พญานาค องค์นี่หนุมานหนุมานหนุมาน เนี่ย นี่ ถืออะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยนะ นี่ลายพงลายผ้านะ มีเส้นขนมงขนแมวมี หลายๆอย่างนะหลายๆอย่าง โอเคนะ จัดว่ายอดเยี่ยมอีก รุ่นหนึ่งนะจากผู้สร้างที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมากว่า10 ปี มากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะเกี่ยวกับการจัดสร้างวัตถุมงคลนะ นี่ก็คือเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะอีกรุ่นหนึ่งที่ ศิษยานุศิษย์นะให้ความ เชื่อมั่นนะให้ความศรัทธา สั่งจองกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ กับเหรียญมหาปราบหมื่นยันต์ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ